ดีเจแมนกล่อมลูกสาวไม่เหมือนใคร น้องเวทมนต์หลับปุ๋ยน่ารักมาก น้องเวทมนต์เด็กหญิงดั่งต้องมนตรา ลูกสาวของใบเตยและดีเจแมน เข้ามาเติมเต็มชีวิตครอบครัวของคู่นี้ให้สมบูรณ์แบบจริงๆ ตั้งแต่มีน้องเวทมนต์เข้ามา คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็มีความสุขมากๆ และดูแล้วว่าคุณแม่อย่างใบเตยก็โชคดี เพราะมีสามีช่วยแบ่งเบาในการเลี้ยงลูก อย่างโมเมนต์สุดอบอุ่นล่าสุด ที่เห็นดีเจแมนกล่อมลูกสาวให้นอนหลับ และเป็นการกล่อมแบบไม่เหมือนใคร เพราะดีเจแมนสวดมนต์ให้ลูกสาวฟัง จนน้องเวทมนต์นอนหลับปุ๋ยเลยลูก ซึ่งหลายคนก็ชื่นชมความน่ารักของคุณพ่อและลูกสาวมากๆ เช่นคอมเมนต์ต่างๆเหล่านี้ หาซีดีมาเปิดบทสวดมนต์ให้ลูกก่อนนอนสิคะ มันดีนะคะ น่ารักน่าเอ็นดูมาก เหมือนคุณพ่อมากค่ะ น้องน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ น้องคงจะหลับสบายเลยนะคะ เป็นสไตล์กล่อมลูกสาวนอนที่ไม่เหมือนใคร โดยการสวดมนต์เพื่อหวังให้ลูกสาวนอนหลับแบบมีมงคลนั่นเองค่ะ สุดยอดป้าป๋าจริงๆเลย
ภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูล อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูล อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูล อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูล อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูล อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธา
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ